โอ้ขยันเด้อมื้อนี้วะ
พวกก็ธรรมดาล่ะ
เอา ตืดโทรมาหยังเนาะบัดนี้
โทษมาหยัง
ฮัลโหลตืด เมียตาย <laughs> โอ้เป็นโสดแล้วตัวบัดนี้เนาะ <laughs>
เอาเมียเขาตายจะสิไปหัวอีหยัง
เอาเอ้ยกวดบ้านรถไปไหนล่ะมื้อไหนล่ะเจียว เมื่อวานนี้ เป็นหยัง โอ้ จมหลายลมเข้าท้องตายติ <laughs> เป็นโสดแล้วเด้อบัดนี้เนาะเป็นบ่าวแล้วเนาะเอ้ยไม่วัดไหนล่ะ วัดไหน โอ้วัดป่าบ่เออเอาเอาเอาดีใจนำเด้อเพื่อนเป็นโสดเบิดทุกข์เบิดโศก <laughs> เออเหลือแต่กูนี่ละ อืมทรมานคือเก่าอยู่
ทรมานอีหยังฮะอยู่น้ำข่อยมันทรมานแท้บ่
เอาพ่อกับหมู่อยู่
เว้ากับหมู่สิเป็นหยังดีอกดีใจหยังเมียเขาตายนั่นเหรอ
เห็นบ่ล่ะมึงได้ยินเสียงบ่
เหรอ
นั่นละความทุกข์ทรมาน
มันถูกทรมานเลยบ่
ฮะ
ถูกบ่ ข่อยใจเจ้านำเมียเล่าไปนั่นน่ะ
บ่แล้วสินำไปหยังเนาะ
เอ้ามันจังพ้นทุกข์เบิดทุกข์เบิดกรรมเบิดเวร
ก็เมียไปผู้ตัวจังสิเบิดทุกข์
อืมอืมอืม
<laughs> เออเอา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 ดีใจนำเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปฉลอง
สิมาสลองอีหยังมันบ่ได้ไปฮอดสลองดอกมือเนี่ย
ไปหยัง
มันสิได้ไปจองแม่ไว้ก่อนเนี่ย
ไปจองมาหยังเจ้าสิไปนำเขา
เจ้าหั่นแหล้ว
เฮ้ย
โอ้
แค่นี้เด้อเพื่อน
ยังบ่จบอีกยังบ่จบอีก
บาย โอ้ยเนาะสิก็ได้เนาะหมูมันคือวาสนาดีแท้
วาสนาดีแท้
เออ เบิดทุกข์เบิดโศก
เออเจ้าอยากวาสนาดีคือเขาติ
บ่ละบ่ละบ่ละ ให้
โอ
ให้มันต้กนรกอยู่สิล่ะข่อย
ตกแล้วมันตกแต่มือแรกที่เจ้ามาแต่งข่อยหุ่นสิบอกไว้ให้
แม่นอยู่ แต่แรกๆก็เป็นตาฮักตาฮักเนาะเจ้าเนาะ อยู่ไปอยู่มาก็เป็นตาย้าน
อืมอืมอืม
หาเฮ็ดเวียกดีกว่า
อืม
โอ้ยนั่นเบิดทุกข์เบิดโศกเนี่ยกูนี่นะเนาะ
อืม